เร็วๆ
นี่แหละ
โดนได้
นี่แหละ
ต้องโดน
มันต้องเหนือธรรมชาติ
ถ้าป่าจะช้ามัน
นี่ยิงไม่โดน
ขึ้นแม่งอะไรก็ไม่รู้
เออ ไม่เห็นโผล่ห่าง
เสือกยิงโดนอีก
ว่าอยู่ไส้พวกมันย่อนแต่พอนั้นมาตึง
ขึ้นยังกับควายโดดน้ำ10 โลตัวนี้ อ้าวหัวหน้า จะฉายก็ฉายเอาปืนมานี่ จะซ้ำเอง ออกหรือกด
ของหลังนะ
ออกแล้ว เอาอยู่
โดนตัวโดนตัว เล่นไปเลยหว่านไปเลยเพราะว่า ไม่ต้องกลัวยังไงก็ไม่ใช่ห่างแล้วอย่างงี้ อย่ามีอุ้ยแล้วกัน <laughs> โผล่ไหม10 โลแน่ๆตัวนี้
ขึ้นไม่เห็นอะไรเลย วนกลับ
ยิงใต้วงอ่ะ ออกอ่ะ มันน่ามาฉากนี้ มาฉากนี้ มึงอย่าแรง ตื่นไปงั้นเนี่ย มีเวลาต้องเยอะแยะ
โอ้ย
มันออกหรือมึงไปไง
วิ่งออกอะดิมา
ตื่นไปงั้นนี่
แสบจริง
ใหญ่ว่ะ
ใหญ่โอ้โหไอ้โพใหญ่อะ หรือไม่ก็ไหวใหญ่ เทโพเลยวะ กูเอาหัวนะ
กดแบบตัวของแจ็คสเปโร่เลยวะ
กลางตัว นี่มันหยุดแล้วเนี่ย ตื้อน้ำ
โห
ตื้อน้ำตื้อน้ำ
มันเล่น
มึงอยู่นั้นแหละดีแล้ว เดี๋ยวมันไปใหญ่เดี๋ยวมันไปกันมึงอยู่นั้นแหละตื้อไปกันเออ มึงตื้อไว้เดี๋ยวมันเข้าดง
ไหนวะ ใช่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใกล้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 หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งใหญ่จริง
สู้ไม่เหมือนไอ้โพเดี๋ยว สู้เหมือนไอ้ว่ายว่ะ แต่มันขึ้นเหมือนไอ้โพแล้ว แต่สู้เหมือนไอ้ว่าย ถ้าไอ้โพโผล่แล้ว มันวนยังไง โอ้ยโดนโคนห่าง
ใช่ไหม
โคนห่าง ห่างแกว่งเนี่ย หัวมันปักอยู่อะ
อุ้ยเอ้ยจะทอดเหรอวะ
โอ้ย 10เท่าไรเหอะ โดนกลางไม่ใช่ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
กลางไอ้เนี้ยกลางกระดงหลัง ห้างๆอ่ะ แต่ก็เข้าไปแค่ยังเดียวหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ เหรอ โอ้ยไม่ดูหลังปลาโดนหลังท่อนห่าง
นั่นแหละหลังเขาห้างอ่ะเหมือนปักเขาสั้นอ่ะ
ปลาเขาสั่นด้วย โดน กูโดนละ เฮ้ยบึก
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่มั้ง ห่างชั้นไม่ใช่
เฮ้ย มึงก็โดนกระดูกนี่หว่าไอ้มอส มึงติดกระดูกเลยไปเอากระขอมา
ปักอยู่เลย
หัวหน้าฉายใกล้ๆ15
โอ้โหเฮียโดนทำลายสถิติแล้วมั้ง
โดน
โดนทำลายสถิติแล้วมั้ง
แน่นอนหัวหน้าแพ้แล้ว
เออ โดนทำลายสถิติซะแล้ว
เกิน
โอ
12ตัวเนี้ย้
เวแล้ว
โอ้ปักหลังเด้เลย ขึ้นก็ไม่น่าโดนแต่เป้ามันใหญ่ เป้ามันใหญ่จัด ได้ 15
โดนทำลายสถิติซะแล้ว
เกี่ยวกลางๆตัวสิไอ้มอสเข้ายัง
เอาขึ้นเลย
เข้าแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ
เกินแล้ว
15แน่นอน
โอ้โห
เผลอกว่าด้วย
เพราะว่ามันแรงจัง
แรงดิมึงโดนห่างอ่ะไม่งั้นก็ขึ้นเร็วกว่านี้เนี่ยจุด
โอ้โห
นี่
เฮีย14 15
ใช่14 15
แล้วโดนแถวๆนี้มันก็จะไหวกว่านี้
ไอ้หมอทำลายสถิติแล้ว ลงบัลลังก์
สมกันแล้วที่เขามาตี 3อ่ะ นี่ตีอะไร
ตี 5 กว่า
ตี 5:30
โอ้โห
สมแล้วที่เขามาตี 3
เฮียเนี่ย ใหญ่แน่ หัวมันเลอะเลยนะ
ใหญ่จริง
ว่าแล้ว
หัวทะลุมะพร้าวแต่ไม่อ้วน
แต่ไม่อ้วน
โอ้
โอ้โหขึ้นว่าขอแตกบ้าบอกขอแตก
มันวนยังไงวะ กับหลังจริงอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
น่าจะกลับหลังไอ้
อ๋อ
น่าจะก็
หมอก็ยิงใต้วงนั่นแหละ
ผม
ก็ยิงใต้วง
ยิงใต้วงไปตรงๆแต่มันขึ้นมาในโผล่
ยิงใต้วง มันคนมันขึ้น
เป้ามันใหญ่
ขึ้นมาผม เอาดิช่างดิ
ใหญ่กว่านั้นเมื่อคืนนั้น มันยาวกว่าแล้ว <coughs> มันได้ความยาว15แน่นอน
อุ้ย
ทำไมเบาวะ
เดี๋ยว
ตายแล้วไม่ผ่าน คุณไม่ได้ไปต่อ
ยังอยู่ต่อเว้ย มันบางว่ะมันไม่หนา
คิดว่า มันหอม
มันผอม
เนี่ยซี่โครงขึ้นเลยเนี่ย
เออ
คุณไม่ได้มันก็ไม่พร้อม
ไม่ แต่ว่าไอ้ไม่ใช่พี่แห้งห้อยแจ็คป่ะช่วงเนี้ยมันก็อ้วนแบบหน้าเตอะหมดเลย
มันเบา มันหนา มันก็ยาวอ่ะ
อืม
ทำไมไม่หนักวะ
ผมที่ดูถ้าดูหุ่นห้อยแจ็คดูหุ่นห้อยแจ็คหุ่นไอ้พวกนั้นอ่ะ มันตัวมันจะหน้าๆเลยใช่ใช่ตัวมันจะ
มัน จะลุสูงกว่านี้
มันจะหน้าบึก
สูงกว่านี้
แต่อันนี้ได้ความยาวนี่มันตัวผู้เหรอ
เลย
ตัวผู้เหรอวะตัวผู้สิเนี่ย
อืมน่าจะเป็น
โอ
แล้วซี่โครงขึ้นข้อแจ็คยังไม่มีซี่โครงนะ
้ คุณไม่ได้ไปต่อของหัวหน้าเท่าไหร่นะ
เฮ้ย
12
12 12 8
นิดเดียว
นี่เท้าห่อแจ็คนะ
เขาก็จะเลย
แจ็คก็ 12 2 เออ12
12.3
2 12 3อ่ะเท้าของแจ็ค
ผมว่ากะไม่ถึงหรอก15เพราะอีตัว15ที่ผมได้ใหญ่
เออแต่ตัวไอ้นั้นอะ
ใหญ่ลำเบิ่มเลยอีตัว
ที่ถ่ายรูปมึงอะโอ้โหหน้าเตอะเลย
อีนั้นน่ะใหญ่จริง
อืมไอ้นั้นหน้าด้วย
วันนี้ก็ใหญ่ละ
ทั้งหน้าทั้งใหญ่
เฮียปีนี้ได้แค่นี้ก็ล่อแล้ว
อืมที่
ใช่ ว่าจะเจอ อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์น้อยๆพอดีเลยเนี่ย
แต่ความยาวอะมันเกินไอ้แจ็คมันเหมือนยาวกว่าไอ้แจ็ค แต่ไอ้นั่นอะหนา
ใช่ไอ้นั้นไม่มีซี่โครงเลย
เออ นี่หัวค่อนข้างใหญ่หัวโตหน่อย หัวค่อนข้างโต
โอ้
มันโดนจุดเลือดด้วยมันโดนช่วงหาง เลือดเยอะ
เรื่องตะขอเกี่ยวอ่ะ
ทั้งตะข้อเกี่ยวทั้ง
ตะขอโดนหางด้วยเหรออ๋อตะขอเกาะหาง
ข้อเกาะห้าง
เขากลัวเสียเนื้อไงเขาเกาะแม่งหางเลย หางจุดเหนียว ไม่หนาวแล้วก็ร้อนเลยด้วย ไม่มีความพอดี
มีวันแรกทำท่าจะเย็นเยือกมาหน่อย แล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติ
ปีนี้ปลาไม่นก
อาจจะน็อกบ้างแต่น้อยเพราะว่าถ้ามันมีตลอด
เบาบางเลย
คนใช้ชีวิตกรุงเทพเขาชินแต่เราฟังแล้วเราก็อึดอัดแทนแล้ว
ผมไปทีแล้ว
บอกต้อง เดินทางขนาดนั้นก็ไม่เอาละ
ขนาดแม่งไปทำท่าแถว ที่นู่นอ่ะแถวลาดกระบังบ้างอะไรบ้าง
นั่งรถเมล์ไปทำงานโอ้ยอมตายกูยอม จนอยู่บ้านนอกดีกว่า
อืม
จริงโง่ขึ้นเรื่อยๆไม่ตายแล้วมึง
ขึ้นเลยลอยยังไงเน่าก็รอดแล้วไม่มีใครยิงโดนหรอก
คิดเยอะ
ข้าวเหนียวสองค่ะ ขอน้ำจิ้มด้วยนะคะ
โลสอง
ข้าวอีกกล่อง
ถึง10 โลไหมคะเนี่ย
ต้องครับ
อ้าว
จบข่าว
โล7โล8แต่ก็เป็นสวายอะหน้าบ้านหน้าเขาเลยเขาคุยโทรศัพท์อยู่ อ้าว อรุณสวัสดิ์
ไม่เคยมาลองมาลองดูว่ามันไปไหนทาง
<laughs> นาขี่อยู่เขาก็ขี่กันนี่แหละ
ก็ขี่มันมาซื้อของตลาด
อ๋อมาตลาดด้วย
มาเจอเมื่อกี้ผ่านไปไอ้นุ่ยอยู่นี่
เอาเห็นแต่ผมตอนไหน
โอ้โหขี่มานี่เมื่อกี้จำได้อยู่แล้วแม่
อ๋อ ก็เนี่ยนาขี่
ทั้งชุดทั้งรถ ไม่เจอแบบเนี้ย
เงียบเนี่ยเขาได้ตัวเดียว
อะไร
สวาย
<laughs> โอ้โห
ได้ตัวเดียวตั้งแต่มืดแล้วเรามาแล้วก็ยังไม่เจออีกเลย
8 9ไหมเนี่ย
12
ที่2 โลเลยโอ้โห ทำอะไรกินเมื่อกี้
<laughs> ขาย มีที่ขายป่ะ
นี่
ถ้าไม่มีมึงรีบไปตลาดเลยเพื่อออก
พวกชอบไปใหญ่
เพื่อเขาเอา
ได้โลเท่าไหร่
20
ฮะ
20
มึงทำเอาปลาเค็มไปขายกูบ้างดิ
<laughs>
มึงทำบ้างป่ะ
ไม่ได้ทำเลย เพราะมันไม่ค่อยได้ <laughs> ปีนี้มีแต่น้ำไม่มีปลาเลย ก็ดูดิเนี่ยเรียบสนิทเลย
แม่ค้ามาให้ถูกหรือวะ
ถูกถ้ามันตัดขายมันก็ได้50ก็หมูดูดิด้วยไม่มีรอยวงน้ำเลยปีนี้มีแต่แบบเนี้ย
เพราะอะไร
ก็ปลาไม่ชุ่มปีนี้น้ำมันมาช้า น้ำมาเลยเวลาคือปลามันไข่หมดแล้วมันก็ไม่สวน ปลามันเลยไม่เที่ยวไง ก็น้ำมาจนเลิกแล้วนู่น10 กว่า <laughs>
เหยียดยาวเลย
ถ้าปีไหนน้ำมาตามเวลาปลาขึ้นไข่มันก็ยิงง่าย
อย่างนี้ยิงไกลสุดกี่เมตรวะ
ถ้ายิงก็ประมาณกลางคลองนะกำลังดีมันด้ามมันสั้นไงไม่ได้ประทับ
15 เมตร
15 20พอไกลมากก็ไม่ค่อยโดน ใช้ด้ามสั้นๆมันคล่องมันชอบมาตรงเนี้ยเวลามามันมาใต้ขาเนี่ย
ยิ่งเล็งยากไหม
นะ
ถ้าใกล้ๆเล็งยิ่งเล็งยากไหม
ยากมันไม่ทันมันเร็ว วึบมันไปแล้วมันปักหัวลง
ไม่รู้หัวไปทางไหนด้วย
บางทีมันปักหัวลงเงี้ยเราก็ลู่ไปตามตัวมันไม่ได้ข้าง มันไม่ได้เหมือนมันไหลไปขวางหน้าเรา
กูขึ้นรูปไปตั้งนานเลยไม่ได้ทำสักที
เหรอเอาดิเอาแบบไหนอะ ดูตัวอย่างอะ ทำไปเล่นๆ
ทำได้อยู่แล้วทำ
<laughs> ดูตัวอย่างชอบทรงไหน
โอ้โหเดี๋ยวนี้ใส่ยางสี่เส้นเนี่ยโอ้แรงชิบหายเลยเนี่ย
แรง นี่ประดูทั้งตัว
สมัยก่อนยางอย่างเงี้ยหายากชิบหายเลยสมัยดำน้ำสมัยดำน้ำยิงอ่ะ
หายากฮะเมื่อก่อนมีแต่ยางไอ้นั่น ยางน้ำเกลือ เดี๋ยวนี้ยางทำผลิตกันมาขายแข่งกัน
เดี๋ยวนี้เกลื่อนเลย งงทั้งเน็ตเดี๋ยวนี้แม่งขายถูกๆก็มี แต่เราก็มันไม้ไม่ดี
ครับ
พวกไม้ยางไม้อะไรพวกนี้
ยางนา
จริงๆถ้าเรารักษาดีไม่อยู่ ไปแล้วไปหากับข้าวกัน
ครับ ครับ รอยิง7 โมงทีหนึ่งแล้วกลับ โดนก็โดน
ทีเดียว
ได้ทีเดียว <laughs> โดนไม่โดนไม่โดนก็ต้องไปทำงาน อันอยู่นะวันนี้หน้าล่องนะปลา ไอช้อนนี่ว่า ใช่ใช่ โอ้โห โอ้ ของเขาแรงจริง ก็เขาปลดล็อกแล้วเขาก็โล่งไงสมองเขาโล่ง
ตอนนี้มันยิงไม่ต้องคิดอะไร
เออ
ติดสายไปเนี่ย
ติด เต็มลำเลย โอ้โห เอาใหญ่แล้วมึงทีเนี้ย
เพิ่มเกริม
เพิ่มเกริมใหญ่แล้วเพิ่มเกริมใหญ่ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวมาเป็นสายเลยมั้งเนี่ย ถ้าเททั้งถุงอะลอยหลัง ปลายังไม่ปรับตัวเลยยังดำเหมือนเดิม พอมาเจอน้ำใหม่มันก็งงแล้ว เฮ้ย
กลางลำ
โอ้โหปากถลอกปกเปิก ครึ่งโล
กลางลำ
เนี่ยเอ้ยจะพูดถึงแปะซะก็รุ่นนี้เนาะเขาไม่ได้เอาตัวใหญ่หรอก
เกินในนี้เกินกระทะ
เกินกระทะว่าเขาก็ทอดทั้งตัว ปลาหน้าเขียงก็เอามาปล่อยแล้วเป็นไงล่ะหน้าตาเปิดหมด มันได้แต่ความยาวแต่ไม่ได้หน้า
13 14แหละ
มันไม่น่า
ใหญ่ด้วยยาวแต่ถ้าเป็นไอโพต้องไอโพ
อุ้ย
ไอโล คือก้มหน้ามาห้า
เออ มาใช่ไหม7 โมง ถ้ามีใครอะชนะ
เอาปะ
อะไรอะ อินทผลัม เอา เลยเวลา
ต้องให้มา
โอ้ นี่มันประกวดเรือกันยังไงวะ ขี่ไปขี่มากันอยู่เนี่ย
เมื่อกี้ไปห้องหลัง
เมื่อกี้เรือสำราญเลย มาใหม่อะ
มารอรับนี่มีอะให้มารับ4 โมง
เอ้า
บอกให้รอก่อน
ก็ไม่เอาปืนมาซ่อนไว้แถวนี้ใบเสือนี่
ผมไม่อยากจะมาซ้อนเลย
แต่ก็อย่าซ่อนเลยไม่มีปลา เมื่อเช้าก็ลงดีแล้วถ้า พื้นล่างจะโผล่ แต่ก็ได้ยิงแค่ทีเดียวเมื่อเช้าเนี่ย เย็นมาน้ำขึ้นอีกโอ้ โอ้ย
มันมีวงเวียนสองวงเวียนนะวงเวียนที่สอง ก็ต้องไปอยู่เทิร์นหน้าปั๊ม
เดี๋ยวผมถามไปต้อมก่อนพี่รอถามไปต้อมก่อน ผมมาเคยซื้อเคยไปร้าน แถวๆตรงนู้นที่นี้ฝั่งนี้แต่เข้าเขาเยอะร้าน ยังไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไหนนี้
ต้องไปอยู่เทิร์นหน้าปั๊มมาพี่เบนซ์
อยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอ
ฝั่ง ก็มันไม่มียูเทิร์น
ฝั่งถนนใหญ่เลย
ตกลงว่าบิงอยู่วันไหน
ตัวแค่เนี้ยปลาอะไรวะ ไม่ทันดูเลย ถ้าพวกชลประทานพูดอะนะอุ้ย
เซฟ
อะไร
เซฟ
เฮ้ยจะปลาวนกลับว่ะตัวเนี้ย
วนกลับ
ไก่แข็ง
เซฟเซฟ ไก่แข่งเลยเซฟ
ไก่แข็งยิงดิ ยิงเลย ยิงอยู่ยิงอีก ไม่ได้แล้ว
ขึ้นตัวเลย
อ๋อนี่ของช่างออฟ โอ้ ลองดิ
เลยตรงหน้าด้วย
ลองดิ
ยิงไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมเขาไม่ลองมาก่อนวะ
ก็ เสร็จแล้วก็
โอ้ยเหลือขึ้นใหญ่
โอ้ยนี่ก็วัดสันนี่ว่า
เมื่อกี้ไม่สับมาหรอ เอวยาวเอวขวา
เฮ้ยมันติดเลยมันติดเลย
ตรงปลายปืนนี้เลยตัวเลย
เราหันมามันยังเบียดเสาเลยยิงไม่ได้ เราก็หันมาก็ติดพี่โลพี่ร้อย
หัวปากเลย
ไอ้โผล่ไหมหรือว่าใหญ่
ไอ้ว่าย เอายิงไม่ออกเลย
แล้วเอาลูกออกก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าว เทปไม่รุดปลดมาอีก เออ
ออกแล้วนะ
ปลดเทปไม่สุด
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ดัน
ขึ้นยางแล้วยิงไม่ดิตั้ม
เดี๋ยว
ออกกันนะ
เมื่อกี้มันค้างเซฟอยู่
แสดงว่า
เซฟไม่สุด
เซฟมันไปคาดตอนตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว
เออ
แล้วไปขึ้นยาง
แล้วเพิ่ง
ไม่ใช่มันแล้ว
ขัด
ทำเสร็จมากูเอามาเลยไม่ได้ลองไง
เอาใหม่ดิลองขึ้นยิงใหม่ดิ
นี่เซฟ
ยิงไม่สิเพื่อนมันยังอยู่
ลอง
ตกน้ำ
เขาให้แล้ว
ให้แล้วด้วย
กระโดดเต็มตัวเลย
แต่มันกลับหลังมาตัวเนี้ยน่าจะเป็นไอโผเปล่า
ไม่ใช่ให้พี่ห้างเขาว่า
เลย
เพราะว่าแต่มันกระโดดปักลงเลย
เรียบร้อยเลย
ปลดมาให้สุด เออ นั่น อย่าไปโทษเคิร์นคนอย่าไปโทษปืนโทษตัวเอง
เมื่อกี้กดสุดสองฝั่งเลย เมื่อกี้กดสุดสองฝั่งไม่ออกฝั่ง นี่แหละ
เอา
เฮ้ยขึ้นว่ะ
ไม่ใช่ตัวนั้นตัวเดิมป่ะ
ไม่เธอไปตรงไหนที่
หันหน้าออก
เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวบางทีมันก็เกินหน้าเกินตา
ทีเดียวรู้เรื่อง
ทุกคนหยุดอยู่ในความสงบเดี๋ยวผมซ้ำเอง
อยู่ตรง
โดดพี่ต้อม
ดูสิ อย่าให้ช้าเดี๋ยวมันเข้าใน
ตรงนี้ว่ามันจะเข้าหรือมั้งเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้ายังไม่เข้า
ยกเลยยกเลยเร็วเร็ว
ว่าเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมึงเตรียมดันไว้นะไอ้ปืนยาวปืนยาว
นี่ปืนนี่
ปืนไอ้เอ็มอะ
เข้าไปแล้ว
เข้าแล้วผัก
ออกแล้ว อยู่นู้นแหละ
นี่ทางนี้ทางนี้
ขึ้นขาเลย
ไม่ช้าปลาแรง เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่อีกแล้ว โอ้ยไม่ใหญ่นี่วะ ตาย
ไปเลย
ใครยิงหัวเลยนะ
ตายเลย
ใครยิงหัวเลย เราไม่โดน
ตามอีกเปล่า
พอแล้วตายแล้ว
เฮ้ยดอกไข่จะทอดวะนะครับ
เอง
เฮ้ยดอก
เฮ้ยดอกจะทอดดอกนึงนะ
มันตายแล้วมันปักหัวเลย
ตายเลยตายเลย
ตายเลย
หน่อยเชี่ยวเขาโถเนี้ยมันทะลุออกมา แล้วเนี่ยมันพูดกันอยู่อย่างนั้นแหละดีนะ
เอาพูดใช่ไง
ไม่มันพูดกับพ่อรู้
มันหัวห้าไงเราจะดึงให้มันนะ
ดึงได้เปล่าอย่าดึงทรงเดชนะดูอีกนะ
บาด
แต่แม่นใช่ไหมขอโทษด้วย
ช่วงนี้ทำป่าต้องให้ยุ่ง
6 โล เฮ้ยฝืน ฝืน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 
มึงไม่เกรงใจลูกดอก
ใหญ่
ไอ้เหี้ยดีนะวันนี้ผมมาส่งดอก
7 โล7 โล
ของแท้
7 8
อุ้ยขึ้นไม่น่าใหญ่เลยว่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยน่ากินอย่างเงี้ยหัวเล็กนิดเดียว
แป๊บนึงแล้วตอนเนี้ย
ใหญ่ทุกตัว
เอามันซ้ำเงี้ยปลดเถียดอก
นี่สามเงี้ยเหรอพังเลยระวังระวังมันดี
มันจะดึงไม่ออก
ระวังมือนะเว้ย ปิดตาไว้
ดินไม่เกรงใจลูกดอก
แล้วลูกดอกซ้ำเงี้ยงด้วย
อะไรนะ
โอ้ย
ฟาดกับปู
ตัวน่ากินนะ
ลูก
เนี่ยม้วน
ไอ้เหี้ยปลายิงไม่โดน
ไม่เชี่ยวเข้าไหนวะนะ
เข้ากลางลำใช่ไหม
กลางลำ
กลางลำเนี้ยเหรอ
กลางลำใครมีใครตามอีกปะ
ไม่มี
ห้องเที่ยวไง
เชี่ยวเข้ากลางลำ
เชี่ยวโดนไอ้นี่สามโดนปะ
ไม่โดนข้าม
กูก็ไม่โดน
ยังว่ามันโยกพอดี
ดูแลลูก
นี่ไม่ใช่ว่าไม่โดนด้วย
พี่น้องลูกดอกเอาไม่ออก
ฟาดเหรอ
ไม่ได้ตัดครึ่งตัว
งอตูดงอ
แล้วเสื้อไม่พออะไรไม่รู้เหมือน
ตัดเอาท่อนบนไป
ออกทางเงี้ยออกตอก
มันซ้ำนะพี่
โอ้โหไม่เป็นไรตอกให้ทะลุเดียว
7 โลเกือบ7 โลอ่ะ7 โลน่าจะได้อยู่ อ้วนหัวเล็กนิดเดียวเอง
เอาจนได้ทีเดียว
เกี่ยวเก็บไส้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกเดินพันดีกว่า
ฟาดนี้
เกี่ยวเก็บไส้ก่อน
น่าจะฟาดแถวๆ ฟาดตรงนั้นวะ แต่ก็เล่งไปค่อนๆหัวนั่นแหละ
นี่อะไรใส่
เชียวตัดแต่วงสวยจัง
อ๋อ
นี่ปลาเขากินใจนี้หมอพวกมึงไม่น่ากิน
แต่เขาบอกว่าลูกฟาดโคตรเลย
นะถ้าขึ้นมาเมื่อกี้บึ้งอีกหน่อยนะ
เฮ้ยช่วงนี้มันไม่ค่อยเล็กนะมาตันอยู่นะ อ้วนนะ
อ้วนเลย
7 ครึ่ง
6 6 7
อ๋อเนาะ8อ้วน
84 83
84แล้ว
84เดี๋ยวถามว่า
8425
อย่าค้างนานอย่าค้างนานสั้นแล้ว
8410
ล็อกแล้วสั้นแล้ว
โอ้ยหนักเลยวันนี้
อ้วนเลย
อ้วนแล้วรอยอีตรงกระโดงนี่รอยอะไร ลูกผมฟาดแน่เลย ลูกผมถึงได้ของ
ปกติไม่เคยลูกกำลองมาเลยดอม
หน้าใหญ่นี่แหละ
วันนี้หยิบลูกกำลองมา
หน้าใหญ่ที่โดนลูกฟาดแหละ